ครับพี่น้องวันนี้ ตำหอยแครงครับ กับทอดหมู กับบักหอยครับเอ้ยเข้ากันมายังครับ มาเลยครับมาเด้อ กินน้ำกันกินน้ำกัน เอาลืมบวงลืมบวง ซีมตำบักหุ่งมาครับ ใส่กุ้งครับเออตัวบักเป่งเป่ง แน่นอนพี่น้อง
พ่อดู
อืมอืม อืม อืม อร่อยง่ายครับ ปืด ใส่กับน้ำจิ้มมือพี่น้องมาเนี่ยงอบหอย อืม อืมพี่น้อง อืม อร่อยพี่น้องเอ้ย มาเริ่มมาเริ่ม อืมกันแซ่บเนาะ